สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้กะเป็นหน่อไม้พี่น้อง กองเต็มหน้าเลยพี่น้อง กะสิมาส่อมเนาะ หรือว่าตัดอันแข็งๆ มันออกนะพี่น้อง มันพอดีกับหม้อ จะเอาไปต้มพี่น้อง น่าจะเหลือหม้อเลยพี่น้อง เป็นหน่อไร่พี่น้อง บ่าวลาวเพิ่นเอามา ก็จะเอาให้เพิ่นแหละ มาส่อมต้มพี่น้อง ยานางก็มี เพิ่นก็ให้ยานางมานำ แต่หากบ่ได้แกงดอกเนาะ มื้อนั้นก็แกงนะพี่น้องเอ้ย หน่อไร่ ต้มกินกับป่นกบ หรือว่าแจ่วพริกก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตัดแข็งๆ นะ เฮาก็สิมาเอาแต่ตัวอ่อน เอาไปล้างน้ำซะก่อนจักน้ำหนึ่งเนาะพี่น้อง จั่งต้ม อากาศก็อ้าวอ้าวพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตน เวลาเฮาอันตัดเอาแต่โตมันอ่อนแล้วก็ได้บ่หลายส่ำนี้ดอกพี่น้อง หน่อไร่ ฝนตก ฝนตกหญ้าแล้วก็เอ้าคือเก่า บ่มีเย็นเลยพี่น้อง ฮ้อนมาหลายมื้อเลยเนาะ <laughs> เบิดมื้อเลย <laughs> ดึกตกใจเบิด ดึกว่าอิหยังมาส่อง เบิดมื้อเบิดเว็นเลยมื้อนี้กะมื้อเตรียมห่อข้าวแหละพี่น้อง ห่อข้าวมื้ออื่นเป็นมื้อใส่บาตร กับมื้อเอาห่อข้าวลงไปยายวัดเนาะ บ่ว่าเฮือนใดพี่น้อง เตรียมของเบิดมื้อเลย ห่อข้าวต้มขนม เตรียมหาของอยู่ของกินไว้ ตลาดก็คึกคักกันเลยทีเดียวเนาะมื้อนี้ วานนี่ก็คึกคักตั้งแต่มื้อวานนี่พู้นแหละ วันศีล ยาพ่อตีกลองมา มื้ออื่นวันศีล มื้อนี้ก็วันศีลกันเนาะ แถวบ้านข้อยเอิ้นว่าวันศีลน้อย มื้ออื่นเป็นวันศีลใหญ่จังซี้นะพี่น้องเอ้ย ดีดีมาพี่ดีดี คันมันพอดีหม้อยังไคเลยพี่น้อง แต่มันล้นหม้อ น่าจะล้นแล้วเนาะ จักเลย โตจัดเลยไผสิเลือก เอาให้ไผซะ กองอะหยะอยู่พี่น้อง ส่อมแล้วแหละพี่น้อง อีจะเป็นโตอันฮากแข็งๆ มัน เฮาตัดออกเนาะ คือเขาเจ้าหาขายหั้นนะ เขาเจ้าหาขาย แต่ว่าอันโตเขาเจ้าทันบ่ได้ขาย แล้วเขาให้เพิ่นมา เขาก็เลยเอาอันแข็งๆ จั่งซี้นำเนาะ เพราะว่าเขาขายเป็นตะกร้าเป็นเข่งนะ แต่ถ้าหาเองก็บ่ได้เอาแข็งๆ จั่งซี้ดอก นี่เด้พี่น้อง พอดีได้เต็มหม้อพี่น้อง น้องแพรวก็เอามะขาม สิเอาจั่งใดนาง เอาได้บ่ ไม้บ่มีเนาะ ระวังกระบงดาดเด้อ
อย่าว่าได้
มันมีซะบ่
มี
มะขามดกๆ แต่ว่าบ่มีไม้แม่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแดดมืดมืดมันกล้าขึ้น
ขามส้ม มันยังคันฝนตกแล้วมันมี
มี
พี่น้อง ดกดก
เหลืองเชียวเลยค่ะ
เพิ่นสิเอาไปให้แม่เพิ่นใส่ห่อเมี่ยงเนาะ ห่อเมี่ยงเฮ็ดห่อข้าวแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ข้อยก็สิจัดการพวกอันนี้เหง้าหน่อไม้ เก็บไปถิ่มให้มันแห้งเนาะ ให้มันแห้งแล้วก็เผาไฟเนาะ อันนี้ต้มหน่อไม้ในนี่เนาะพี่น้อง เอาน้ำ ก็ดีมันหนัก ก็เลยเอาน้ำมาค้างแล้วจั่งเอาน้ำใส่ อันนี้นึ่ง นึ่งหยังเนาะ แม่เพิ่นนึ่ง มันพี่น้อง มันกับอันมังอึเนาะ โอ้ยยังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแต่มังอึและสิเละก่อนนี่ มังอึก็ยังแข็งอยู่ ยังบ่สุกพี่น้อง เพราะว่ามันลมเนาะ แบบว่าดังฟืนเดี๋ยวนี้มันลม แล้วก็ลมพัดมันก็บ่ขึ้นอายจักเทื่อ นึ่งใส่หวดเอา ก็ถ้าให้อันหวดนึ่งอันนี้สุกพู้นแหละพี่น้องจั่งสิต้ม อาศัยเก็บฟืน เก็บฟืนในนี่เนาะ ดังเศษไม้นะ แต่ก่อนเนาะกองบักหลายหนึ่งจนพูน พวกอันนั่งร้าน พวกห้างอันเพิ่นเฮ็ดเฮือนนะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนตั้งแต่ตั้งเฮือนข้อย แล้วก็เฮ็ดคู่ปีคู่ปีไม้มันก็ดอกคู่ปี เพิ่นก็เอาไม้ใหม่มาเฮ็ดเลยเนาะ ไม้จั่งซี้ ดังไฟจนเบิดพี่น้อง เหลือแต่เศษไม้แบบแนวแบบนี้ แบบดังไฟก็สิบ่ค่อยคักปานใด แต่เก่ากองจนพูนอยู่ ดังไฟไปเทื่อละเล็กละน้อยเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เหลือแต่ไม้ตัวใหญ่ก็บ่ได้ดังแล้วเนาะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้อีก ไม้ไผบ้านนี่เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ เศษไม้ก็เหลืออยู่ส่ำนี้แหละ ไม้กลมๆ ธรรมดาแบบนี้ ดังไฟเบิดละ โอเคพี่น้อง วันนี้ก็สิปะนี่แหละ เท่าของในนี่สุกแล้วจั่งสิต้มเนาะ
จึงดึง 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 สบายดีพี่น้อง
ถ่ายมันทางนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องหยอกคนนอนหลิ้นอยู่ เหี่ยวไปใช้ไป อ่ะ เหี่ยวไปใช้ไป เหรอ
อู้
อ่ะ เหี่ยวไปใช้ไป
เหี่ยวเพิ่นเป็นไส้
เมื่อยนอนหลิ้นแล้ว เมื่อยแล้ว
สีตา
เมื่อยแล้ว สีหูสีตา
จังได๋สิอาบน้ำให้อีกเทื่อหนึ่ง จั่งเข้าในเฮือนนะลูก
อากาศมันฮ้อน
น้ำให้อีกเทื่อหนึ่งว่ะ
สีหูสีตาเลยนอน
วาย วาย อยู่แจมุมมืดๆ ซะ จักเพิ่นเห่า ค่อยค่ำลงแลงมีแต่เสียงงัว ชิมขนมมุกพี่น้อง เอาขนมมุกใส่บาตรนำนี่ได้มื้ออื่น ป้าหลายเติบเนาะ จักห่อ แม่น้องแพรวเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
ใส่บาตรเนี่ย เออ กินเนี่ย
ใส่บาตรเนี่ย เอาไว้กินเนี่ย เออ อันนี้เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มก็กินไปนำเนี่ยก็เหลือๆ ส่ำนี้ เป็นขนมมกบ้านเฮาเอิ้น จะบ่ย้านซานหักว่าจะไปหั่นโตอ้วนซะ นั่งแอ่งน้ำก็บ่ได้ <laughs> ข้างทางหน้ามันสิหัก หั่นกว่าอยู่พี้โอ้ย นั่งแอ่งน้ำก็พอแล้วเลย จะเฮ็ดอะไรนะก้อย
กินผู้เดียวกินได้น้อยหนึ่ง
อยากกินก้อยซี้นติ ซี้นน้อยหนึ่ง ซี้นน้อยหนึ่งบ่พอเอาให้เนาะ
ปิ้งลง
ก็ค่อยปิ้งมื้อเช้านี่แน่ เออ มื้อเว็นนี่แน่ ป้า มันได้เสียงกะโหลงงัว กะโหลง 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 โอ้ งัว อันนั้นบ่ต้มหน่อไม้เฮา อันนี้สิเป็นอันห่อ เจ้าสิตำเมี่ยงนะนี่ อันนี้ห่อหมากกีบกอกยาพี่น้อง ที่แม่เพิ่นจัดเป็นชุดมื้อเว็นนี่แหละ แล้วก็สิมาห่อใส่ใบตองแบบนี้ ห่อแล้วก็สมมุติว่าอันหนึ่งเนาะ ก็เท่ากับห่อหนึ่ง แล้วก็ห่อข้าวอีกห่อหนึ่งแบบนี้ ห่อข้าวก็มีของอยู่ของกิน ผลหมากรากไม้ขนมแหละ แล้วก็มีห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงก็พวกตำเมี่ยง เมี่ยงตะไคร้ กินกับนั่นกินกับนี่ มีมะขามนำนะพี่น้อง อย่างละอันแบบนี้เนาะ หยิบติดกันจั่งซี้ ส่ำกับว่าชุดหนึ่งแหละพี่น้อง อย่างละห่อหยิบติดกัน แต่อันนี้จะเป็นหมากกีบกอกยาอย่างเดียว อย่างอื่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ห่อข้าวมื้ออื่นเช้าเฮ็ดแต่เดิกๆ พี่น้อง แม่เพิ่นว่าสิปิ้งซี้นไว้นำใส่ห่อข้าว แล้วก็มื้ออื่นเฮ็ดกระโตกข้าวอีก ข้าวกับพวกเฮือนละพาพี่น้อง อันนี้ยอดมันต้น เพิ่นเอามาใส่ห่อเมี่ยง แล้วก็มีหัวสิไคเนาะ ตำแบบคือเฮากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าให้บรรพบุรุษกินเนาะ นี่เด้ หัวสิไค ซอยๆ แล้วก็ตำ ซี้น เนื้องัวเนาะ <laughs> ทางนั้นก็เปิดเพลงให้หลานฟัง ช้างช้างกับไก่กุ๊กไก่ จักเพลงหยังเนาะ สิปิ้งไว้มื้ออื่นแล้วเว้ย เพราะว่าปิ้งซี้นมันก็ใช้เวลาอยู่เด้พี่น้อง มื้ออื่นเช้าเพิ่นบ่จักอยากนึ่งข้าว จักอยากเฮ็ดอาหารอย่างอื่นอีก แล้วก็แพ็คของห่อข้าวอีก เตรียมไปวัดเนาะ บ่าวจอนคือสิบ่ได้ไปดอกมื้ออื่น คือสิข้อยไปผู้เดียว ขนาดข้อยไปผู้เดียวก็ยังยากนะพี่น้อง ไปวัดก็ต้องไปแต่เช้านี่ อยากมืดๆ นะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เปิดเพลงให้หลานฟังพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง ไปอยู่นำมิวกี้ก่อนพี่น้องเอ้ย